ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> อาจมานำเรื่องบุพกรรม <c oughs> ที่เป็นปัจจัยกดคนได้เกิดรับความทุกข์มาแล้วหลายเรื่องหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วคงจะใจหายใจคว้ำหรือว่าจิตใจคนจะเศร้าหมองไปอาจจะมานั่งคิดว่านี่เราสร้างความดีก็มีมาก แต่ว่าพระก็นำเอากรรมที่คือมีแต่ความทุกข์ยากความเดือดร้อนความหวั่นไหวในชีวิตมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆทำให้ใจหดหู่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเพราะนั้นว่าตอนนี้อาตมาจะขอนำเอากรรมเล็กน้อยที่เป็นกรรมสร้างความดีและมีความสุขมาสแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อเประโยชน์ในการบบธประพฤติปฏิบัติ <c oughs> เรื่องนี้มีนามว่าเรื่องนางราชาเทวธิดาราชาเทวธิดานี้ทำบุญเล็กน้อยเป็นเรื่องของคนจนทำบุญทำกุศลเพียงเล็กน้อยก็มีความสุขตามพระบาลีที่กล่าวว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารบราชาเทวทิดาต้ตัดปร,รมเทศนาว่าปุญญเจปุริโสจริยาเป็นต้นเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วในกรุงราชคฤห์หมายความว่าเวลานั้นพระพุทธเจ้าอยู่ในประเชตวันไ <c oughs> ด้เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิทิตามารบรมศสาสนาสมบชนอยู่นั่นเอง ความพิสดายเรื่องนี้มีว่าท่านพระมหากรสบอยู่ที่ปิดพลิคูหาอันเป็นที่อาศัยของท่านเมื่อเวลาตอนเช้าเส้นข้าชานแล้วแล้วก็ออกภายในวันที่เจ็ดอันนี้หมายถึงว่าเป็นเข้านิโรธาสมาบัติ คำวานิโรธะแปลว่าความดับดับจากทุกขเวทนาเพื่อความอยู่เป็นสุขฌานตันนี้เข้ายากบรรดาท่านพุทธบริษัทยากสำหรับคนที่ทำไม่ได้แต่คนที่ทำได้ก็เข้าง่ายไม่มีอะไรหนักเป็นอนันว่านิโรธาสมาบัติที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมักจะเด้ฟังว่าเข้าต่เจ็ดวัน แบางทีการเข้านิโรธาสมาบัติใช้เวลาเพียงสิบนาทีก็ได้สุดแล้วแต่ทั้งต้องการจยพักผ่อนนิโรธาประวัตาชาที่สูงสุดจิตแยกออกจากกายแต้ว่าจิตไม่ได้ไปทางไหนก็อยู่ในกายไม่ยอมรับรู้เรื่องของประสาทอย่างนี้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกกนานเข้ากันบ่อยๆเาะเป็นการต้องการพักผ่อนร่างกายให้มีความสุข มิฉะนั้นมันถูกทรมานร่างกายเสียเลยถ้าเล่ากันต่อไปดีกว่าเมื่อเขากำหนดเจ็ดวันท่านพระมหากะสปก็ออกจากฌานนี่มาออกจากฌานแล้วก็มานั่งตรวจดูการไปวิถบาตที่มันจำเป็นจะต้องมีคนเขาใส่บาตรตรวจดูว่าเวลานี้จะมีใครบ้างหนอ ที่จะสงเคราะ์เราด้วยอาหารมีบ้างไหมเวลานั้นมันแสนจ,จะยากปัญดาท่านพุทธบริษัทเพราะท่านอยู่ในป่าในคนที่รู้จักพระพุทธศาสนาก็มีน้อย <c oughs> ไม่เหมือนเวลานี้เวลานี้ปรากฏว่าคนที่มีศรัทธามีมากแต่ถ้าบาังเอิญไปบินาบาบัตที่เขาไม่รู้ว่าคระอยไป <c oughs> ก็ยุ่งเหมือนกัน เป็นอนุมั่ิในขณนะนั้นท่านก็อาศัยทิปฐิจุกุยานของท่านตรวจดูว่าใครอาศัยบาตรให้เรากินบ้างร่างกายมันต้องการอาหารสเพสตาอาหารลทธิกาท่านบอกว่าร่างกายของสัตว์ทั้งหมดต้องอยู่ด้วยก็อาหารถ้าขาดอาหารมันก็ตาย เป็นอันว่าใช้คําว่าอาหารเหม่กันคําว่าอาหารนิองค์สมเด็จพระพิทิามารกล่าวไว้สี่อย่างเอาอาหารคือคําข้าวดีกว่าคือมันต้องบรรจุลงไปอาหารอย่างอื่นมีแต่ขาดอาหารอย่างนี้คือของกินของบริโภคก็ไม่มีทางที่จะไปรอดตรวจดูแล้วก็ทราบว่าหญิงที่รักษานาข้าวสาลีคนหนึ่ง เธอเด็ดรวงข้าวสาลีทําเป็นข้าวตอกเก็บเอาไว้เพื่ออยากกินท่านพิจารณาเห็นว่าหญิงคนนี้มีศรัทธาท่านพิจารณาต่อไปว่าหญิงคนนี้จะมีศรัทธาหรือไม่หนอเพื่อนดูว่าใครเขามีอาหารบ้างรู้ว่าเขามีแล้วก็ดูจิตใจของเขาว่าเขาจะมีศรัทธาสงเคาะท่านไหม ท่านก็ทราบเดยอานาจยานคือญยานอันเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพย์จุฬุญาณแต่ยานอันเป็นทิพย์ถ้าจะมาใช้ตอนนี้ดูจิตใจของคนเขาเรียกว่าเจโตปริยญาณมาเป็นยานอันเดียวกันถ้าได้ทิพย์จุฬุญาณคล่องๆเสร็จแล้วจะใช้อะไรก็ใช้ได้ถ้าอยากจะรู้จิตใจของเขาก็ดูจิตดูใจดูความรู้สึกอย่างนี้ท่านเรียกว่าเจโตปริยญาณ ถ้าอยากจะรู้ว่าคนตายไปเกิดที่ไหนก็ญาณที่เดียวทุกทิศอยู่คุยญานนั่นแหละท่านเรียกว่าชุตูปปาติญาณรู้ว่าคนตายแล้วไปเกิดที่ไหนหรือว่าคนที่มาเกิดจากนี่เดิมทีมาจากไหนเรียกว่าชุตูปปารติญาณถ้าอยากจะรู้จะเห็นว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงภพมีจริงหรือไม่คนนี้เวลานี้ไปอยู่ที่ไหนอะไรมีอยู่ไหนญาณนี้ท่านเรียกว่าทิพยคุยญาน ป็น้าว่าอยากจะรู้ชัดในหลังๆของตนลงไปก็เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณก็คือญาณอันเดียวกันรู้กฎของกรรมเมคนาหลายมีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นปัจจัยท่านเรียกว่าญาทากามตายานที่แท้จริงๆก็คือทิพยคุยานนั่นเองไม่ใช่อะไรถ้ารู้จักใช้ที่อย่างเดียวทำทิพยคุยานอย่างเดียวให้ปรากฏก็รู้หมดได้ทุกอย่าง ว่าชื่อเป็นเพียงชื่อในการใช้เท่านั้นเนื้อแท้จริงๆก็คือทิพฐจุภูยาน <c oughs> เช่นเดียวกับเรามีภาชนะไว้อันหนึ่งถ้าเราใส่ของเย็นก็เรียกว่าภาชนะใส่ของเย็นถ้าของร้อนมาใส่ก็เรียกว่าภาชนะใส่ของร้อนอย่างนี้เป็นตน้นเป็นอันว่าทิพฐจุคุยานนี้ก็เหมือนกันจะใช้อะไรก็ได้ใช้แล้วก็เรียกชื่อตามนั้น ถ้าฟังกันไปตามชีอก็รู้สึกว่าแหมยานนี้ฝึกยากจะต้องทํากันหลายอย่างที่แท้ที่จริงก็คือทํายานั้นเดียวได้กค่ทิพย์ยุยานนิ้วว่าถึงพระมหากระสบต่อไปว่าหญิงนี้จะมีศรัทธาหรือไม่หนอก็ทรงทราบก็ทราบว่ามีศรัทธาที่รู้ก็เพราะว่าทราบจากยานของท่านที่เรียกว่าเจโตปริย,ยาณ <c oughs> แ,แรกมองไปว่าใครเขาจะให้ทราบว่าหญิงคนนี้เอาข้าวสาลีเอาข้าวสาลีมาทำเขาตอกเตรียมไว้เพือ่อเขาให้อาหารไม่ทันจะได้กินแก้หิวอันนี้เรียกว่าทิฏฐิคุยานต่อไปได้ใครคนว่าเขาจะให้เราหรือไม่ให้เขาตอกนั้นก็ทราบว่าเขาให้หรือไม่ให้เป็นเจตปฏิยานนี่ท่านทราบว่าเขามีศรัทธาจะให้ ยังได้คข่คนต่อไปว่าแล้วก็เธอล่ะยังเธอจะอาจเพื่อจะสงเคราะห์แก่เราหรือไม่หนอก็ทราบว่าคุณธิดาเป็นหญิงที่มีความแกล้วกลากล้าที่จะอดกล้าในที่นี้ไม่ใช่กลา้าจะตีกับพระแต่กลา้าจะตีกับใครเพราะาหานก็เธอมีจำกัด <c oughs> เธอเตรียมเข้าไว้เพื่อชีวิตของเธอ แต่ว่าเธอจะกล้าไหมที่จะถวายพระท่านก็ทราบว่าเขามีศรัทธาและเขากล้าที่จะสละทรัพย์สินส่วนนั้นให้เป็นประโยชน์กับพระเพื่อเป็นการเป็นประโยชน์กับส่วนตัวด้วยคือเป็นบุญเป็นกุศลท่านทราบว่าคุณนิตินดาเป็นหญิงที่มีความกล้าจะทําการสงเคราะห์เราก็แลในการเมื่อทําแล้วดูต่อไป ดูต่อไปว่าถ้าเขาทําบุญครั้งนี้แล้วจะได้สมบัติไปอันมากคือสมบัติเป็นทิพย์นี่รู้เขาเรียกพระโปรดสัตว์เวลาพระที่ออกบินาบาตในสมัยก่อนและในสมัยนี้ก็ตามที่ท่านได้ฌานโลก,กีท่านได้ฌานโลก,กุตระในเช้าม,มืดท่านจึงจะเข้าฌานสมาบาัตเสียก่อนเพื่อผลใหญ่ของบุคคลผู้ให้ อันนี้บางท่านก็เกิดมีความฉลาดเวลาใดที่พระเจริญสมถกรรมฐานวิปัสนากรรมฐานก็นำผลทานมาให้ในเวลานั้นก็มีผลมากเช่นเดียวกันนี่คนที่มีความฉลาดเดียวนี้มีมากมีกันเยอะเป็นอันว่าเมื่อท่านทราบแล้วจึงได้ครองจีวรถือบาท ในเวลาที่จะไปมันไกลก็เอะไปก่อนเวลาคนจะเห็นใกล้ทางเกรงว่าคนจหเห็นก็ลงเดินเดินแล้วก็ไปยืนอยู่ในที่ใกล้ๆก,กับนาข้าวสาลีที่นางราชาเทวธิดาสมัยนั้นเป็นเป็นคนยังไม่เป็นเทพธิดาเธออยู่สำหรับคนณธินาพอยเห็นพระเถระก็มีจิตเรื่อมใส มีสรีระอัมปีติห้าราการถูกต้องแล้วคือหนึ่งค้นฟองสยองเกล้าสองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกครงสี่ตัวสันมือนลอยขึ้นบรรยากาศห้าเมีอาการทราบสั้นสูซ้ามีตัวเบาปีติห้ารายการแบบนี้ปรากฏกันางเกิดเป็นธรรมปีติที่มีความสำคัญเป็นคุณใหญ่ที่นี้กล่าววาจาปราศัยนิมนต์พระคุณเจ้าว่า ขอพระคุณเจ้านิมนต์หยุดก่อนเถิดเจ้าข้าเมื่อพระพระุทธเื่อพระมหาระชศพยืนหยุดอยู่แล้วเธอยืงถือเข้าตอกที่มีอยู่ในขันนําไปโดยเร็วแล้วก็เกลี่ยใส่ลงบนในบาทของพระมหาเระแล้วไหว้ด้ยเป็นจางขบดิษคําว่าเป็นจางขบดิษถือว่าจดพื้นห้าอย่าง ส่าเข่าสองเข่าสอกอีกสองสอกแบมือออกแล้วก็นับผากอีกหนึ่งถึงพื้นถ้าเรียกว่าเบญจางขบ, <c oughs> บดิษ์เมื่อกราบด้วยเบญจางขบดิษ์แล้วทําความปรารถนาว่าคือตั้งมโนเป็นทานปรารถนาพูดออกมาเลยว่าท่านเยาวข่าดีฉันพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้วเถิด นี่หมายความว่าถ้าจะแปลช,ชัดๆว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าบรรลุแล้วขอฉันได้มีโอกาสบรรลุทมนั้นด้วยเถิดเจ้า่่าือเรียกว่าให้ของแล้วก็แบ่งปันความดีกันบ้างเพราะท่านเป็นพระอรหันต์สำหรับพระเถระก็ได้ทำอนุโมทนาว่าความปรารถนาอย่างนั้นจงจงสำเร็จเอตามพระมาลีว่าเอวังโหตุ ถ้าเยาว่าตามภาษาไทยจะใช,ช้ก็เลยว่าเจ้าปรารถนาอย่างใดก็คอยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาอันนี้ง่ายๆดีเป็นภาษาไทย <c oughs> ถ้าแปลตามสำนวนบาลีก็รู้สึกว่าจะยุ่งฝ่ายนางไหวพระเถระแล้วก็นึกถึงทานที่ตนให้แล้วแล้วก็กลับไปได้ธรรมปีติใหญ่ดีใจว่าบางครั้งเราพบพระแต่เราก็ไม่มีของ อยากจะใส่บาตรก็หาอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นคนรับใช้เขาบางครั้งเรามีของเราก็ไม่พบพระวันนี้บังเอิญพบพระแล้วก็เป็นพระมหาศาศพเป็นพระที่มีความสําคัญรู้จักกันมากในดินแดนเฮสนาชายป่าเพราะว่าท่านเป็นนักธุดงนางเปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างมากขณะที่เดินไปในระหว่างทางที่นางเดินไปบนคันนา อาศัยที่ธทร,รมาปีติคิดว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ถวายพระได้ขา้าวตอกที่เรามีอยู่เพื่อชีวิตเพราะว่าขา้าวตอกนี้เรามีอยู่นิดเดียวเพื่อประทางชีวิตในขณะที่เขาจะนําข้าวมาให้เราช้าไปถ้าเราหิวเราก็จะประทางกายไว้ก่อนด้วยขา้าวตอกนี้ความเปลื้มปีติเป็นดีปรากฏขึ้นเลยไม่ได้ได้วยความดีใจนั่นแหละ เลยไม่ได้ดูว่าเวลานั้นมีงูพิษตัวพิมีพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ในรูแห่งหนึ่งใกล้ๆทาง <c oughs> งูไม่อาจจะขบกัดแข้งของพระเถระได้เพราะว่าเวลาที่พระเถระเดินมาเนี่ยไอ้งูมันอยากจะกัดมันขันม่กัดไม่ได้เพราะว่าพระเถระทําปกปิดวิทยากาสาวัตพีพวรของพระนี่มันรุมรามรุมราม เวลางูมันจะกัดน้าแข็งมันก็กัดไม่ได้ห้องเกรงติดเนี่ยมันเกรงว่าจะไปนชนผ้าเขาไม่มีโอกาสจะกัดเนื้อมันก็รู้เหมือนกันว่าถ้าจะทําร้ายศัตรูต้องกัดให้ถึงเนื้อเมื่อกัดเข้าไปแล้วพิษของมันก็จะเล่นไปร่างกายแล้วก็จะตายตอนนี้สําหรับเมื่อนางเดินมานางเดินมาพลางนึกถึงความดีที่ทานที่ได้ถวายน้ำพลางสีใจไม่ได้สังเกต พอมาถึงตัวนั้นเจ้างูมันก็เลยออกมาจากตัวก,กัดให้นางล้มลงในที่นั้นเองเพราะอาศัยที่นางมีจิตเลื่อมใสปลื้มใจในทานได้เด็กก็ได้ได้ถวายแก่พระมหากระสบก็ตายในที่นั้นเมื่อตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดิงสเทวโลกมีวิมานทองคำประมาณสามสิบยน์ เอ๊ ه, ท่านไม่ได้บอกว่ากว้างและยาวประมาณสามสิบโยนนี่ไม่ได้บอกว่ากว้างและยาวเอาแต่สูงอย่างเดียวตัวเล็กๆมันก็แย่แต่ไม่ต้องสมสัดส,ส,สมส่วนสมส่วนเป็นอันว่ามีวิมานทองคำสามสิบโยไม่ได้บอกเะด้วยบาลีแปลกนายจะบอกว่ากว้างว่ายาวปรากฏว่ามีอยู่ในชั้นดาวดึงส์แล้วก็มีอัตภาพ ประมาณสามคาวุธหนึ่งคาวุธเท่ากับหนึ่งร้อยเซนเป็นอันว่าน,นางมีตัวโต,วตวถึง300สามร้อยเซนฉะนั้นวิมานสามสิบโยน์ต้องเป็นวิมานสูงและกว้างใหญ่ <c oughs> มีความสมสัดสมส่วนกันสูงร้อยเซนนี่ต้องคิด300สามร้อยเซนนี่ต้องคิดแม่ถ้าเดินมาเวลานี้คนทั้งประเทศไทยเจอ ตัวดาแบบนี้องค์เดียววิ่งกตกน้ําตกท่าดีไม่ดีก็ชนกันตายไปหลายรายตัวทั้งใหญ่และเกิน <c oughs> ท่านบอกว่าเมี่แต่ภาพร่างกายสูงประมาณสามขาวุธิประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่างท่านบอกว่ามีสภาพเหมือนกับหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็มาช่วยเวลาพริบเดียวเท่านั้นถูกงูกัดตายเพรพิกของงูแป๊บหนึ่ง ก็ปรากฏมีอัตภาพทิ์ขึ้นอยูบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกก็ต้องคิดแล้วตอนนี้บรรดาท่านพุทตบริษัทในเมื่อคนตายมาแล้วก็มีความรู้เมื่อเกิดแล้วมีความรู้สึกว่าเราเดิมคือใครได้อยู่ที่ไหนทำอะไรไว้นี่เป็นเรื่องธรรมดานี่เต้นกล่าวต่อมาว่านางนุ่งผ้าทิพย์ประมาณ สิบสองศอกผืนหนึ่งเอตัวสูงต้องสามร้อยเซนนี่กนุ่งผ้าที่ประมาณสิบสองสอบผืนหนึ่งอ้อเขาเตต้องไปศอกของนางไม่จะศอกของเรา <c oughs> แล้วก็ผมมีผืนหนึ่งวาดล้อมไป็นนางอับสรตั้งพันคนไม่นี่ไปเกณฑ์นมาจากไหนก็ไมาา่ทราบด้วยนาจบุญบาร,รมีนำมาเอง เพื่อจะประกาศบุพกรรมทำไมาอย่างนั้นเพื่อจะประกาศบุพกรรมคือกรรมในการก่อนก่อนที่นางจะมาเกิดเป็นเทพธิดาจึงยืนอยู่ที่ประตูมนันอันประดับไปด้วยขันทองคาความจริงขันที่นางใส่ก็ไม่ใช่ขันทองคําถ้าไปเกิดเป็นเป็นเทวนางฟ้าอ้ขันนี่กลายเป็นขันทองคําแล้วขันทองคํานั้นก็เต็มไปได้วยข้อต่อทองคํา ห้อยเป็นในย่าอยู่ดุจะดูดว่าดูเหมือนวีมายของตนแล้วก็น,นางจึงได้ตรวจดูสมบัติในวีมายของตนใครคนได้ทิพยสูว่าเราทำเชียงใดหนอเึียงได้สมบัตินี้มาที่ปรสมบัตินี้เป็นของมีค่ามากนางก็ทราบด้วยอารมณ์จิตที่เป็นทิพยว่าสมบัตินี้เราได้มาแล้วเพราะผลแห่งการถวายเข้าตอก พระผลที่เขาตอบที่เราถวายแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้เป็นเจ้ามีนามว่าพระมหากปศนี่นางก็คิดว่าเราได้สมบัติแห่งป่านนี้เพราะกรรมนิดหน่อยเท่านั้นนิบัตินี้เราก็ไม่ควรจะประมาทนี่เห็นไหมที่วดาชั้นดี เทวดาชั้นดีท่านได้วิมานอย่างนั้นแล้วมีทิเประสมบัติอย่างนี้แล้วท่านบอกว่าไอ้ผลที่เราได้มานี่มันจากเข้าต่อขันเดียวเท่านั้นลงทุนน้อยแล้วก็เป็นได้วิได้สมบัติเป็นของใหญ่แล้ <c oughs> ว,ว่าเราก็ไม่ควรจะประมาทเราจะทําวัดปฏิบัติแดบพระผู้เป็นเจ้าท,ทําทิเประสมบัติของเรานี้ให้มีความถาวรเอาแล้วนี่เป็นเทวดานะ ประเดี๋ยวก็เกิดทะเลาะกับพระมหารกระสบนี่นางยินได้ถือไม่กวาดและก็เช่าสำหรับเทโมนฝอยที่สำเร็จไปได้ทองคำเพืาว่าที่สำคำว่าสำเร็จนี่หมายความมันเป็นทองคำนั่นเองคือมันทำเสร็จไปได้ทองคำไปกวาดบริเวณของพระเถระก็ตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้แต่เช่าตรู <c oughs> ในไมายความเวลาตอนเช้าตรู่นะพระมหาเทระไปบิฑบาตนางก็ไปกวาดสถานที่ตั้งอาสนะตั้งน้ำใช้น้ำฉันไม่เสร็จแล้วก็กลับเมื่อพระเทระเห็นเช่นนั้นก็มีความสําคัญว่าไอ้กิจที่ทํานี่มันจะเป็นใครเนาะเราอยู่คนเดียวบางทีจะเป็นเป็นอาการที่ทําจากพิสุหนุม่มหรือว่าสมณเณรบางรูปที่มาทํา ว่าเราไปเป็นาบาทในเชาวพิสูจนมที่อยู่ใกล้ๆเป็น,นักสวดดงอสมณรนนมาทําให้กับมัง้งถึงแม้ในวันที่สองนางก็ทําอย่างนั้นฝ่ายพระเถระก็มีความสําคัญเหมือนกันแต่นี่น่าคิดนะบรรดาท่านพุทธบริษัทพระมหาเถรศพเป็นพระอรหันตปฏิสัมมิทายานนางเทพธิดามาทำอย่างนั้นกลับไม่รู้ว่าใครมาทํา บางทีท่านนั้นหลายที่คิดว่าพระรู้อะไรได้หมดแต่จงดูพระมหารกัศก์ท่านมีทิฏยุคุญยานแจ่มใสแต่ไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่ไม่มีอะไรที่เราจะหนีท่านพ้นได้ท่านรู้ทุิริยบททุกณะจิตและอาการที่ความสามารถอย่างนี้จะมีได้แต่องค์สมเด็จพระธรรมสาิตรเมิานั้นพระอรหันต์นี้ก็เผลอไม่กัน ไม่เผออยู่อย่างเดียวคือไม่เมาในขันห้าไม่เมาในลาบยศเสริสุขไม่หวั่นไหวในโลกกระทำไม่โม่สมเนในกิเลสทั้งสามการคือโลกสดหลงอันนี้ท่านไม่เผลอ,อย่างอื่นเผนได้ว่าถือว่าเป็นเรื่องไม่สําคัญแต่ได้ว่าในวันที่สามพระเทระได้ยินเสียงไม้กายของนางนัเลายเห็นสว่างแห่งสีร,ระใช้เข้าไปในช่องลูกดาน คือท่านมีลูกดนันตามเทวดานี้ก็มีแสงสว่างแสงสว่างในตัวใครสว่างมากบุญมากใครสว่างน้อยบุญน้อย <c oughs> จึงได้เปิดประตูออกมาได้ถามว่านั่งใครมากวาดอยู่นางราชาเทวดาจึงกล่าวว่าท่านเจ้าข้าที่ฉันเองผู้เป็นอุบายิกาของท่านชื่อวาราชาเทวดา พระเทระยึงกล่าวว่าอันอุปถาอันอุปถายิกาของเราผู้มีชื่ออย่างนี้ดูเหมือนจะไม่มีนะฉันไม่เคยมีผู้หญิงชื่อนี้มาเป็นผู้ประถาฉันเลยนายยังกล่าวว่าท่านเจ้าข่าดีฉันเป็นผู้รักษานาข้าวสาลีถ้าไหวเขาตอบแล้วแต่พระคุณท่านสมัยที่เป็นไปบินาบาายคราวนั้นมีจิตเลื่อมใส กำลังกลับไปถูกงูกัดตายก็ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดิงสถิวโลกท่านเจ้าค่ะดีฉันคิดว่าสมบัตินี้เราได้มาเพราะอาศัยพระผู้เป็นเจ้าแม้ในบัดนี้เราจะทำวัดปฏิบัติกจท่านทำสมบัติให้มั่นคงจึงได้มาทำอย่างนี้เจ้าค่ะพระเถระจึงกล่าวว่านี่ทั้งวันนี้ทั้งวันซื่อนี้ จเจ้าคนเดียวกว่าที่นี่ใช่ไหมจเจ้าคนเดียวเขามาตั้งน้าใช้น้ําฉันที่นี่ใช่ไหมนางก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะพระเทระจึงได้กล่าวว่านี่เธอหลีกไปใช่ไหมไปเสจ,จากที่นี่นางเทนางราชาเทวดาทำวัดปฏิบัติที่กระทำแล้วจงเปน็นนวธรรมแล้วไป หมายความมาตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเนะี่ยเธอจะเข้ามายุ่งนะเพราะาเธอเป็นผู้หญิงเราก็เป็นพระอยู่คนเดียวในป่า <c oughs> ถ้ามีใครกรเหวงเข้าจะไม่ดีกรรมใดที่ทาไปแล้วเป็นกุศลก็ได้บุญแล้วก็แล้วก็ไปน้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงอย่ามาที่นี่อีกนานยิงกล่าวว่าพระคุณเยาวค่าย้ฉันที่หายเลยเยาวค่า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดีฉันทำวัดปฏิบัติแก่พระผู้เป็นเจ้าเพื่อทําสมบัติของฉันให้มั่นคงเถิดต่อไปก็มีที่ประสมบัติจากจากความดีอน,น้อยพระเทระไม่ยอมจึงได้บอกกับนางให้เธอจงไปนะถ้าคืนอยู่เราจะแย่เพราะว่าเราเป็นพระเจ้าอยู่ไม่ได้เมื่อนางถูกว่าทำก็ถึกตังว่าเดี๋ยวบรรดาธรรมะถึกตังหลายนักเทศเขาจะจับ ือนางจบพัดวิจิตแล้วกล่าวโทษเราเจ้าที่อยู่นี่ไม่ได้จงไปเราเห็นใจท่านเน่ยเราเห็นใจเธอว่าเธอมุ่งดีแต่การมุ่งดีแบบนี้มันเป็นโทษกั่บรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่นางจะอ่อนบอนเป็นประการใดก็าตามพระมหาเทระก็ยอมไม่ได้นางร้องไห้แล้วก็กลับไปเพราะเทระคิดว่านางเทพิดานี้ ถ้าไม่เชื่อเธอฟังคำเราเราก็จะปลบมือแล้วให้ไปเสียแต่นางไม่ทำแบบนั้นนางเป็นคนดีคร่ำควญอยู่แล้วเพราะความอะไรหวังจะสร้างความดีให้มากขึ้นก็ลากลับไปเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สดารสมระทับอยู่ในพระคันตะกุดีทรงสดับเสียงนางเทวธีดาร้องไห้ทรงแผ่พระรศมี ระดุจจะประทับอยู่ที่หน้าจะพ่อหน้าของนางแล้วจัดว่าเทวทิดาจงทําความสังวรนั่นนั่นเป็นก่อนเป็นการดีเพราะภาระของก็สตบุตรของพวกเราเพราะว่าการทําความสังวรนั่นเที่ยวเป็นเป็นภาระของก็สบบุตรข,ของเราแต่การกําหนดว่านี่เป็นประโยชน์ของเรา และมุ่งกระทำบุญย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการในบุญไม่ว่าการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุขอย่างเดียวทั้งนี้พบนี้แด้ในพบหน้าดังนี้มัจยสิบอสนธิพระธรรมทีนาเขียนแต่ว่าถ้าบุรุษพึงทำบุญใช้พึงทำบุญบ่อยๆพึงทำความพอใจในบุญนั้นเพรว่า ความสั่งสมบุญเป็นเหตุให้เกิดสุขนี่เป็นอนันว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดบทที่นางเสียใจให้เตือนนางบอกว่าภารก,กิจที่ที่กระสบรมนั้นถูกต้องแล้วคือการอยู่โดยเฉพาะโดดเดียวจะมีผู้หญิงอยู่ด้วยจะเป็นเทวดาหรือใครก็ตามย่อมเป็นความไม่ดีชาวโลกเขาตีเตียน เธอ,อจงหลีกไปแต่ว่ากิจที่เธอตั้งใจทําบุญนั้นเป็นของดีจงทําต่อไปแต่ว่าอย่าให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายผิดพระวินัยก็แล้วกันอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้นําเรื่องราคโนราชาเทวตีตามาสแสดงแก่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน่ะก็เห็นว่าเป็นกรรมเบาๆทําใจให้มีความสุขทั้งนี้เพราะอะไรเพราะ ก็เพราะว่ากฎข้องกรรมตามที่กล่าวมาแล้วที่เป็นบุปกรรมเป็นกรรมหนักพบแต่โทษที่เป็นทุกข์ทั้งหมดแต่กรรมนี้เป็นปัจจัยแห่งความสุขเพราะผลนิ่กรรมเล็กน้อยสำหรับวันนี้มองดูเวลาแล้วก็เห็นว่าหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี